เนี่ยหน้ากว้างบานอย่างเงี้ย
อะไรนะ
หน้ามันบานอย่างนี้อันนี้ Skechers
อ๋อชอบหน้ากว้างบาน
เนี่ยตรงนี้ ใส่แล้วมันไม่เจ็บมันเนี่ยนี่อย่างนี้แต่กว่าอย่างนี้
ๆตอนนี้เรารีวิ วรองเท้าจากผู้ใช้จริงนะครับ
นี่นี่ นี่
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ชอบหรือไม่ชอบ
ไม่ ก็ เนี่ยหน้ามันกว้างไง
อ๋อหน้าเท้ากว้าง อ๋ออันนี้พ่อคุณพ่อนะครับสวัสดีครับคุณพ่อชื่ออะไรครับ
<laughs>
<laughs> รีวิวจากผู้ใช้จริงอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือ
เออที่
New Balance ที่ชอบเหรอ
อันนี้ว่าละใช่
อันนี้วอเตอร์ก็ชอบ คนหน้าเท้ากว้างจะชอบเพราะว่ามันหน้าเท้ากว้าง แล้วอันเนี้ยชอบไหมอันนี้ดีไหม
ดีแต่ว่ามันเจ็บไปเนี่ยถ้าเนี่ยมันหน้า
อ๋อมันเรียว
มันแหลม หัวแหลม
อ๋อหัวแหลม
แต่ของไนกี้ไม่มีนะ
อะไร
หน้ามันจะแหลม นี่ไนกี้อย่างนี้ ดูรองเท้าพ่อเก็บไว้อย่างดีเลยใช่ไหม้
โอ รองเท้า
นี่ไนกี้เนี่ยนี่ก็ใส่ดีแต่ว่ามันคับ
ไหน อันนี้ใส่ดีไหม
ดีแต่ว่าเนี่ยหัวมันอย่างนี้
อ๋อหัวมันแหลม
หัวมันแหลม
อ๋อ ก็รูปเท้าลักษณะของเท้าของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหม
เออเนี่ยก็ใส่ได้เนี่ยพ่อก็ใส่ไป
อ๋อ
เนี่ยถ้าอย่างเท้าบวมงี้ใส่ไม่ได้แล้ว
อ๋อโอเคแล้วมีคู่ไหนชอบอีกเออคู่นี้อันนี้ไปเย็บมาเหรอ
เย็บมา
เย็บทำไมอ่ะ
ไม่เย็บให้มันแน่นไง มันออก
อ๋อ
ช่างมันทำให้
บูท อันนี้ชอบไหมสรุปว่าชอบไหมคู่นี้
บอกหัวมันแหลมว่า
แต่ว่ามันอะไรที่บอกว่าใส่แล้วไม่เจ็บคืออะไรหมายถึงว่า
ใส่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเท้า
ใส่ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเท้าอ่ะ
ไม่เจ็บเลย
มัน support ใช่ไหม
พูดง่ายๆว่า ถ้าหน้าแหลมถ้าหัวแหลมมันก็เจ็บอ่ะ
อ๋อหัวแหลมก็เจ็บ
แล้วหนุ่มเคยใส่หัวแหลมไหมล่ะ หัวเปิ้ล
เท้าเท้าเหมือนกันไงเท้ามันบาน เท้าบานก็เลยต้องหารองเท้าที่มันหน้าเท้ากว้าง
อ่า เนี่ยอย่างของไอ้เนี่ย power นะราคาถูก999 บาท
ๆอะไร ไหน ตอนนี้เราพามาดูรีวิวรองเท้าแบบ อะไรอ่ะ
เนี่ยอันนี้ก็หัวก็บานนะ power นะเนี่ยดีนะ
อืม
ถูกด้วย
ก็เน้น
บาจา
ใส่สบายใช่ไหม
ใส่สบาย
อืม
บาจาเนี่ย power คือหมาย power เนี่ย ใช่ไหม power ใช่ไหม
อืม ไม่รู้อะ
P O Z E R
อ่ะมีคู่ไหนอีก
ไม่มีแล้ว
แล้วทุกวันนี้ใส่คู่ไหน
นี่ นี่เดี๋ยวนี้ อันนี้ Skechers
ใส่เดินอ่ะใส่คู่ไหน
นี่อันนี้ใส่ไปเที่ยวภูเก็ต
อ่านี่ใส่ไปเที่ยวภูเก็ต
เนี่ยใส่สบายเนี่ย เพราะมันยาวนะ เนี่ยหน้าก็เปิ้ล
หน้าเปิ้ลคืออะไรอ่ะ
หน้าบานนะ
อ๋อหน้าเปิ้ลคือหน้าบานภาษาอะไรเนี่ย
ก็อย่าง วอเตอร์ใส่นะอย่างนั้นนะเหมือนกันนะเหมือนกับพ่อนะ
อ่า
ใช่ไหมเห็นวอเตอร์ใส่อะ แล้วชอบใส่ไอ้ ไม่ชอบมัดใช่ไหม
ไม่ชอบมัด
เออแบบปูนะปูก็ไม่ชอบมัด
อ๋อ
ถ้ามีแบบเนี่ยถ้าไม่มีแบบคาชัวอย่างนี้เนี่ย
อ๋อไม่ชอบมัด
แต่สีดำนะไม่เอาสีอื่นนะ
<laughs> โอเค
สีมันมีสีขาวเหรอ
สีขาวก็มีทุกสีอ่ะ
ฮะ
มีทุกสีแหละ โอเคจบการรีวิวเพียงเท่านี้
นี่เนี่ยอย่างเงี้ย
อ้าวยังไม่จบ
อย่างเงี้ยของ power เนี่ย
อ๋อชอบแบบคัชชูแบบนี้
เออคาชูมันใส่สบายเบอร์41อะ
อ๋อ อืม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 โอเค
เราไอ้ที่ซื้อมาให้คู่ละ7,000 กว่าเนี่ย ไม่อยากใส่เลยอะ
ทำไม <laughs> ทำไมอ่ะ
มันใส่ยาก
อ๋อมันใส่ยาก มันยุ่งมันรุงรังใช่ไหมมันวุ่นวายตอนแกะเชือกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออใส่ยากเออใส่ไม่ใช่แกะเชือกเดี๋ยวจะให้ดู
มันแน่นใช่ไหม
ไม่จะให้ดู
โอ้ซื้อคู่ 7,000 ให้เลยนะเนี่ย
อันนี้ให้ รู้ไว้เฉยเวลาเราไปพูดไปอะไรก็
อ๋อเวลาไปรีวิวใช่ไหม
เนี่ย มันใส่ยากนะนี่จะดู
อ๋อมันใส่ยาก
นี่ใส่ยากสิลองดูสิลองใส่ดิ
มันเป็นแบบเหมือนถุงเท้ามันรัด
มันใส่ตรงนี้ยากไง เท้ามันเล็กอย่างเงี้ย ใส่ยาก เอาไหมเอาไปพ่อให้เอาพ่อให้เอาไป
ก็ไม่เห็นยากเลยก็โอเค
ก็แต่ก็ใส่
พ่อไม่ชอบพ่อไม่ชอบมันรัดมากกว่า มันรัดใช่ไหม
มันไม่ใส่เหมือนคัชชูอะแต่คัชชูมันอย่างครึ่งอย่างเงี้ยมันใส่ง่ายใช่ไหม
อ๋อโอเค
เนี่ย
อันนี้ใครซื้อให้เนี่ย
หนุ่มที่
อ๋อเหรอ
ไปตอนนั้น เอ็มรับเป็นยาเนี่ย
อืม
เนี่ย
อ๋อไม่ชอบ
แต่ใส่แล้วเดินสบาย
แต่ใส่เดินสบายเนาะโฟมมันดีนะ
ใช่ แล้วแต่เราจะพูดแล้วเนาะ
<laughs> ไม่คือรองเท้ามันก็มีข้อดีของมันอ่ะมีข้อดีข้อเสีย
ใช่
ก็ ดีใครดีมันอ่ะเหมาะกับใครอ่ะถูกป่ะมันก็ดีทุกอย่างอ่ะ
ดี ดีทุกอย่างแล้วแต่ใครชอบ
เออแค่นั้นแหละ
ถ้าชอบมันก็โอเคอ่ะ
เออ
เนี่ยอย่างเงี้ยบางคนก็ชอบอาดิดาส
อืม
เนี่ยใช้ไม่รู้จนตายก็ยังไม่เสียเห็นไหม
อืม
เห็นไหมมันเย็บให้ เห็นไหมมันเย็บรอบเลย
อืมอันนี้ก็ทนนะ
ผลดิใส่ พอใส่เดินอ่ะเดินเนี่ย
ตกลงดีหรือไม่ดีเนี่ย
ก็ดี แต่ว่าไม่ควรจะเป็นรองเท้าปลายแหลม
โอ อ๋อโอเค
บอกคนสูงอายุว่างั้นนะต้องคุยพิธีกรนะ
อ่า
ถ้าคนสูงอายุก็ ควรจะเป็นรองเท้า
กว้างๆอืมมั่นคงหน่อย
หน้ากว้าง
จะได้
มันใส่สบายเท้าก็ไม่เจ็บ
อ่า
ถ้า หน้าแคบอย่างเงี้ยมันก็ปลายเท้า มันก็หนีปลายเท้า นะ
โอเค
ทำปากจิ๊ดอีกแล้วนะ
<laughs> โอเคโอเค โอเคครับขอบคุณครับ
เออ
สวัสดีครับ
ครับ